สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี วันนี้วันที่เจ็ดวันสุดท้ายแล้วสำหรับกิจกรรมเส้นทางพิศวง จุดแรกวันนี้คือ ผมว่ามาตรงนี้แล้วบินลงมาเอานะ ตอนแรกผมว่าไปตรงนี้แล้วมันต้องวิ่ง แล้วมันต้องปีนเขา มาตรงนี้ง่ายดี ดูตัวที่มันเนี่ยชูมือขึ้นขึ้น ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเนี่ย ไอตัวนั้นน่ะมันจะทุบอกตีหัวตัวเองเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยเนี่ย Gusha unu boya unu boya เนี่ยเป็นสีเหลือง กูชะเนี่ยเป็นพืช หญ้าหรือผลไม้ รวมกันก็คือพืชสีเหลือง เอา Berry แล้วกัน เก็บมาเยอะมาก แล้วไม่ค่อยได้ใช้ด้วย ก็น่าจะได้แหละนะ ก็คุยต่อได้อยู่ จุดต่อไป ย้อนขึ้นมานิดหน่อย พอมาถึงตรงเนี้ย มันจะมีอยู่สองตัวที่มันเต้น แต่ตัวเนี้ยจะเต้นน้อยกว่า จะเต้นอยู่ที่เดิม ไอ้ตัวเนี้ยจะเต้นแล้วเดินหน้าเดินหน้าแล้วเดินถอยหลังกลับมา
여 정은 그 러니 서두를 필 요 없어.
ตัวนั้นอ่ะ ผมว่าไม่ใช่ ผมว่าตัวเนี้ย ไปต่อสู้
모조 태양꽃.
빗줄기를 그리긴 어려. 즉시 성급.
이게 하늘의 이치다. 아녀반석.
피어나라.
열어. 제우유호.
하늘은 만물을 움직인다.
แล้วก็กลับมาคุยต่อ Aba mosi dada ตื่นนอนถึงก่อนเวลาอาหารกลางวัน ตอนเช้าจนก่อนเที่ยง อยู่ตรงแถวแถวที่เราทำ quest เก้าเสา ปรับเวลาเป็นสักหกโมงเจ็ดโมง อยู่ตรงหน้าประตูพอดี
구수병축.
모조 태양.
이게 하늘의 이치다. 자, 차, 차, 아녀반석. 하늘의 이치가 진군한다.
รับรางวัล เวทีแห่งโคมไฟประสานเสียงเพลง แล้วก็อีกสี่วันที่เหลือก็จะเป็นกิจกรรมฟาร์มสมุดพรสวรรค์เนี่ยจะได้สองเท่า สองเท่าเนี่ยจะได้สามครั้งต่อวัน อย่างน้อยวันหนึ่งก็ลงสักสามรอบก็จะได้คูณสองไปแบบฟรีๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า
여정은 언제 나 끝나 고 그러니 서두를 필요 없 어.
สวัสดีครับ